ครับ มาเบิ่งเด้อครับเด้อ ไผบ่เคยเห็นต้นส้มลมครับ เป็นหยังคือว่าส้มลมครับ เอิ้นกัน เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งครับ ต้นส้มลมมันเป็นจั่งใดครับ เดี๋ยวกลับมาครับ กินให้เบิ่งครับ คันไผเคยกินสิฮู้จักครับว่าเครือส้มลมมันเป็นจั่งใด ว่าเป็นหยังเขาจะคือเอิ้นเครือส้มลม ต้นส้มลม สุดๆ ครับ สุดยอด รสดีเรื่องเอามาครับ ส้มลมครับ เครือส้มลม ถามว่าเป็นอะไร สุดยอดครับ หนักกว่าหมากม่วงวันนี้ครับ ส้ม ถ้าอยากกินก็มาลองเด้อ ใครบ่เคยก็บอก เดี๋ยวส่งไปให้กินเบิ่งครับ มันเป็นอะไร อ๋อ นิว สนใจบ่ <coughs> เดี๋ยวพี่ส่งไปให้ อ๋อ นิว <laughs> ส้มครับ คือเนี่ย เป็นเรื่องของป่าครับ กินได้ครับ บ่ตาย ไปตำมันแซ่บ ส้มนัว ใส่ปลาแดกจักหน่อย รสดีโรยลง โอ้ย สุดยอด เป็นไง แซ่บครับ ส้ม ใบส้มลม ส้มครับ โอ้ย เบิ่งซุมนั่งเบิ่ง กระป๊อกกระแป๊กเนี่ย ต้องอยากกินนำผมแล้วครับ เครือส้มลมครับ มันจะเป็นเครือแบบนี้แหละครับ แต่คนอีสานเฮาสิฮู้ดีครับ มันเป็นอะไรครับ แซ่บ เอาไปตำเนี่ยคักครับ บ่แม่นกกยอเด้อครับนี่ หมายถึงเครือส้มลมนี่ครับ นี่ครับ โอเคครับ